เดี๋ยววันนี้ทุกคนผมก็จะทำการมาจับผึ้งมิ้มนะครับ
นี่ตอนนี้ หลังกอเดชกำลัง
ทำ
ทำเรียกว่าครบ
หัวหมี
ครบ
ใช
ทำครบไฟครบควันนะหรือว่า
่
ชาวบ้านที่นี้ก็เรียกว่า
หัวหมี
เปลือกมะพร้าวนะครับเอามาทำเป็นห่อนะเอามาม้วนให้มันเป็นก้อนๆแบบนี้นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะจุดพดพร้าวตัวนี้นะทุกคนเพื่อที่จะให้มันเกิดควันขึ้นมาเยอะๆเยอะๆนะครับผมแล้วเราก็แย่เข้าไปในปากบ่อนะดูซะก่อนนะครับนี่มันกำลัง แม่มันกำลังวิ่งตอมอยู่นะทุกคนตอนนี้อันนี้พี่อ๋อก็ standby อยู่บนนู้นนะ
เดี๋ยวบอกกันนะผมจะแตกรังอ่ะ จะได้วิ่งทัน
ยูทูบเบอร์ไทยแลนด์
กินได้ไหมพอดีไหมพอดี
โอ้เลยที่นั่น
ไม่พอดีไม่พอดี โอ้ยยายใจตาแล้วโอ้ย
ไปตรงนู้นก่อนไปตรงนู้นก่อนไป
เชี่ย
ตรงนู้นก่อน
ใจตาแล้วโอ้ยอร่อย โอ้ดีตอนนี้แม่กำลัง พลาดเลยแล้วกันนะ ใจตาปี้แล้วตอนนี้ ของเทแน่นอนแต่เดี๋ยวหัวตาบวมของเทไม่เทเลยตากูจะก้อน เอาแล้วทุกคนนะน้ำผึ้งยังไม่เยอะเท่าไหร่นะเพิ่งมาเอาบางนิดชิมเลยก็เนาะ
เอา
นี่ตอนนี้แผนกชิมแล้วทุกคนนะ
โอเคเอาฝุ่นออกดิ เอาฝุ่นออกดิมันมีฝุ่น
อ่ะไหน มาดูสิ
บิสมิลลาห์
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
น้ำผึ้งเป็นไงบ้างอร่อย